โอ้ วันนี้เราก็พา FC ทุกท่านมาชมแคทกันมั่งครับผม กับอีกหนึ่งทีมงานครับ กับทีมงานแถวบ้านกรวดนะครับ กับงานหลวงครับผม โอ้โห ช่วงนี้งานหลวงเยอะมากครับ เราก็พามาดูแคทกันมั่งครับผม คันนี้ก็เป็นแคท 320 DGC DGC ครับผม เป็นเครื่อง 6 สูบนะครับ ก็ไม่ใช่ใครครับ ทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับผม หรือว่าทีมงานหัวหน้าจรุย นี่ เอ๊ะรถดำหายไปไหนหมดแล้วหัวหน้า คือมาอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้มาหานานเลยครับ เนื่องจากว่าติดงาน ในวันนี้เราก็ไม่ได้ทำงานนะ เราก็มาเยี่ยมเยียนทีมงานหัวหน้าจรวยกันหน่อย กับทีมงานสายโหดครับ เขาโหดอยู่แล้วผู้คนนี้ เย่ผู้คนนี้สั้น คนนี้ครับ หัวหน้าจรวยนี่ นี่ครับ ฝนตกมาน้ำเต็มเลยพี่น้อง ค่อนข้างจะทำยากครับ กับดินเหนียวด้วย ดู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 นี่แหละสไตล์เขา เขาจะอยู่ใกล้ไม่ได้นะ อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าอยู่ใกล้นี่มีเปื้อนแน่นอนครับ นี่ครับเป็นหน้าที่ของแมคโครแล้วครับผมทำการเหวี่ยงดินขึ้นมาทำคูครับ คูคัน นี่แหละที่แกเหวี่ยงไว้ครับ เป็นงานเดียวแล้ว บ่อลูกนี้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้อยู่คันเดียวครับ มี3คันเลยนะแมคโคร โน่นมีลูกแคทด้วย <laughs> คันนู้นก็อาจจะเป็นแคท 305 CR ครับโอ้ทักทายแล้ว โอ้นี่แหละท่าทักทายเขา โอ้ดินเหนียวครับ <laughs> มีของเล่นใหม่ตัวนั้นนะ โอ้ของเล่นของเล่น โอ้มีออดด้วยมีออดด้วย นัดจะด้วย3คันครับคันนู้นก็เป็นแคท32เอ้ยไม่ใช่ เป็นแคท 305 CR ครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นฮิตาชิครับผม ZX 130-5G นะครับคันนี้ นี่ครับที่จอดอยู่นี่ อู้เดินไปอู้ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับใจถึงครับ เป็นงานความเสี่ยงครับแกบอกว่ามีจมด้วยนะแต่ค่อนข้างก็ จะอันตรายนิดหน่อยครับคุณนาจโรย กับงานขี้โคลนครับกับดินเหนียว อู้มียุบ ระวังเด้อคุณนาจโรย ดูครับ ค่อนข้างจะอันตรายกันเลยทีเดียวครับ มีเสียวมีเสียวงานนี้มีเสียว ดูกระจกรถจนมองไม่เห็นแล้วคุณนัทรุย กับฟันปีศาจครับแหลมจิ๊ก นี่ดูฟันเขานะ เห็นแล้วเสียวไส้เลยพี่น้องฟันแบบนี้ ใบ มาดูมุมนี้กันมั่งครับ เปลี่ยนมุมดูมั่งทุกคนมดแดงมดแดงมดแดง มดแดงก้อยแคว เริ่มยุบแล้วเริ่มยุบแล้วนะจุ้ย ดูแท็กวะ นี่ครับก็ ขุดดินออกครับ เพื่อจะทำการเหวี่ยงคัน เสริมคันไปครับ รถดำก็จอดก่อนครับทีมงานเขา นี่มีแต่ดินเหนียวเหนียวเลย ต้องระวังครับงานนี้ครับเกาะแล้ว เกาะตัวเองขึ้นแล้วอึบ ฮึบ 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 เพื่อ ต้องระวังครับก็แล้วก็ ประมาทไม่ได้ครับคนขับ มดแดงคือเยอะแท้ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อู้มดแดงก้อยค่อยวะ อู้ล้อนำใครนี่ อ๋อล้อนำกับสปริงครับ มาไปแล้วมดก้อยค่อย พี่น้อง น่าจะรวยครับ ไป ทำการเหวี่ยงดินครับ ไม่รวดเร็วทันใจเสียเหลือเกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ